แครอลเฮอร์เบิลเอเซนส์มนต์สะกดแห่งเสน่ห์ผมสวยไม่เหมือนใคร
สวัสดีครับ
ไวมากสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Happy Monday นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันบันเทิงสดนะครับวันจันทร์มีความสุขกับผู้ชายหนุ่มหล่อแบบนี้นะครับคุณตุ้ยเกียรติกมลล่าทานั่นเอง
เย้
มาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วสวัสดี
มาอีกแล้วครับ
จริงๆ
ค่ะ มาทำไมล่ะคะ วันนี้ออกมาโปรโมทหนังเรื่องนี้ใช่ไหมถึงร้ายก็รัก
จะบ้าหรือไรคนละเรื่องครับผมมานี่มาเรื่องใหม่ครับ
เรื่องอะไรคะ
โบตั๋นกลีบสุดท้ายครับ
โบตั๋นกลีบสุดท้าย
ครับผมคราวนี้ไม่ได้เล่นเป็นโกงแล้วครับผม
เหรอคะ
จริงเหรอครับ
ด้วยหน้าตาที่แบบว่าเป็นอย่างนี้คงจะเล่นโกงบ่อยๆไม่ค่อยได้คงจะเล่นต้องเป็นบทพระเอก
แต่เดี๋ยวก่อน
พระเอก
เท่านั้นนะฮะ
นะ
ครับผม
อ๋อเหรอคะเหรอคะ
นี่ถึงคุณเป็นบทอะไรก็ตามนะครับ SMS ของเรามาอลังการตลอดเวลานะ
แต่ว่า
จริงๆครับพี่
ฮะแบบพี่ตุ้ยอยู่ไหนพี่ตุ้ยดูใหญ่จัง
ถูกต้อง
ตัวใหญ่ใช่ไหมครับผม
ตัวใหญ่แข็งแรงอะไรแบบนี้นะ
โอ้
นี่
ฮะ
นะฮะ
ดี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 อย่าเขวไขว
ครับ SMS มาได้นะฮะ 4838777 นะครับให้กำลังใจพวกเราและคุณตุ้ยสุดหล่อของผมด้วยน
ไขวเขว ค่ะ
ถูกต้องครับขอบคุณครับ
ะ
ใช่แล้วนะคะ
และวันนี้นะครับข่าวแรกเลยดีกว่านะฮะกับบีมมีนำภาพดาราช่อง 3 ที่ฝ่าสายฝนไประเบิดความมันถึงที่นะครับกับพี่น้องชาวสุพรรณบุรีกับคอนเสิร์ต
ระเบิดความมันเลยนะ
Channel 3 Power Team นะฮะครั้งที่ 3 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ ว้าวนะฮะเรียกได้ว่านักแสดงช่อง 3 นะครับ
โอ้สุดยอดครับ
ใช
คุณภาพคับ่แก้วมากๆครับซีครับดีต้องหลบไปนะฮะเพราะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
ช่อง 3 เราสุดยอดอยู่แล้วนะฮะ <laughs> ส่วนครั้งหน้านะฮะพี่น้องชาวบ้านโป่งจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเตรียมฟิตซ้อมร่างกายให้ดีเพราะว่าพระนางช่อง
ค่ะ
3 เนี่ยจะไปเตรียมมอบความมันกันถึงเวทีเลยนะครับและเทปนี้นะกับชาวสุพรรณบุรีนะฮะและชาวช่อง 3 ทั่วประเทศนะครับติดตามเทปบันทึกภาพกันได้วันที่ 22 กันยายนบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็เต้นกันมันเลยนะคะ และแอบเห็นพี่พ
พี่พอ
อกับน้องแพทอ่ะ
ครับ
เขามาด้วยกันใช่ไหมเมื่อกี้นี้ตอนนี้เคยได้ยินข่าวว่าคุณพอเนี่ยเขาแบบแอบมีทายาทอะไรยังไงปะเคยได้ยินไหม
ใช่ เหรอ ผมไม่ทราบจริงครับเจนครับ
จริงเหรอ วันนี้นะคะ เอาภาพทายาทของพี่พอมาให้ดูด้วยนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ยังมีอีกยังมีแม่ของทายาทคนนี้มาให้ดูด้วยไปดูดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นใครค่ะ แล้วก็ละครเรื่องนี้นะคะ จะอวสานกันคืนพรุ่งนี้แล้วนะคะ และเรื่องต่อไปก็คือโบตั๋นกลีบสุดท้ายนั่นเองใช่ไหม
ว้าแน่นอนครับผม
นะแต่ว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะได้ชมกับคุณพลอยเชอร์มานด้วยนะฮะ
ติดตามชมได้ ได้พบใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะรีบ
ได้ชม
ได้
มาอยู่นะครับน่ารักมากและทุกคนก็จะได้ที่รออยู่ทางบ้านนะครับ SMS มาให้กำลังใจเรียกเสียงกรี๊ดกับพี่พลอยด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
และตอนนี้นะครับใครที่หิวหรืออิ่มอยากจะอิ่มท้องกันนะฮะตอนนี้บีมมีสกู๊ปจานดาราให้ชมก่อนครับ